มีคนบอกว่าคุณชอบดองไลน์ชอบดองแชทต่างๆในโซเชียลมีเดียถูกไหม
อันนี้ผมตอบได้เลยว่าไม่จริง
นี่ครับนี่คือที่มา เพื่อนของคุณเคยบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบดองไลน์แต่ทำไมกับคุณนิวคุณตอบเร็วเสมอ
เหรอ
ทำไม
ไม่ใช่มั้ย
นั่นแน่คุณยังเมื่อกี้บอกว่าไม่จริงด้วยแสดงว่าเรื่องนี้มีมูล มีมูล
ไม่ก็ เขาก็ตอบโอเคอยู่นะแต่แค่ เหมือนต้องรู้วิธีหน่อยว่าจะทำยังไงถึงเขาจะตอบอะไรเงี้ยครับ
แล้วได้ข่าวว่าคุณเป็นคนชอบโทรจิกด้วยใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่รับไงก็ต้องโทรจิก
อันแน่ปกติ คุณโทรจิกเพื่อนคนอื่นได้ไหม
ไม่
ไม่เลย
มัน
ไม่บางคนรู้ว่าผมจะไม่โกรธไงคือแบบมันแบบทุกช่องทางสมมติแบบพอไม่รับไลน์ปุ๊บใช้ไอ้ Facebook call ไม่ Facebook call ก็จะใช้แบบโทรศัพท์ธรรมดาอะไรเงี้ย
แล้วก็ใช้เบอร์บ้านโทร
เวลา call กันนี่ call เป็นเสียงหรือว่าวิดีโอคอลให้อยากรู้
แล้วแต่วันนะแล้วแต่วัน
ตะวันไม่ชอบถอดเสื้อไม่รู้ทำไมเป็น
เขาบอกเขากลัวมันไม่หล่อ
ร้อน ไม่เดี๋ยวไม่หล่อ
ใครนะ
เตกะลี เตกะลี
Drag my feet along the floor, then I see you, you're walking across the campus. Cool professor studying romances. How am I supposed to pretend I never want to see you again?
โทรมาทำไมนักหนา
ฉันรู้แล้วมีประโยชน์อะไรถ้าจะพอใจ แต่คนที่
ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพราะว่าใครได้เห็นคงจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ใกล้ เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง
เฮ้ยเฮ้ยเผิงสวัสดีมึงเป็นยังไงบ้างวะเฮ้ยไม่เจอนาน เฮ้ยแล้วร้านมึงเป็นไงบ้างวะร้านนวดอ่ะโอเค
ไม่ต้องเขินเขาคุยด้วยจะเขินทำไม ฮะ
ไม่อยากกินหมูแดงมีหมูแดงไหม
มี
อุ้ยไม่เอาหมดแล้วเนี่ย
เธออย่ามาทิ้งอย่างนี้นะ
นิว
เขามีไลฟ์อยู่นะแต่ว่าพูดจา
อ้าวพูดอะไรผิดอ่ะ แล้วไหนอะว่าไงอ่ะ
จะพูดอะไรกับเขาก่อนไหมจะพูดอะไรกับเขาก่อนไหม
สู้ๆนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะ
อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยปกติแล้วผมได้สีอะไร
ไม่ต้องนะจ๊ะ ขอร้องเลยนะ
เอ๊ะ
อย่าทำลายอาหาร ของฉันเลย
จริงน้ำมรกต
ขอร้องอะไร ไม่เคยได้เลย
เย้
ทำลายอีกแล้ว
ขอมาก่อนเลยได้ไหมครับ
เพราะว่าเราต้องกินหวานก่อน
กินหวานก่อน
ตามสไตล์
ให้เป็นเพียวๆไงชอบที่มันให้เป็นเพียวๆยังนี่ทำอะไรพี่ เฮ้ย จะพูดสรรหาคำเลยหินอย่าเพิ่งกินคนเดียวเราทำรายการอาหารที่จะกินให้ผู้ชมดูไม่ใช่กินให้ตัวเองดู มานี่มานิวมานี่นี่อย่าต้องให้ต้องดุนะ
เดี๋ยวตรงสุกดูกูสุก
นิวกิน เฮ้ย
ลองดูลองดู ไปหมดละรสชาติ
ไม่อยู่เลย
กินดูกินดู
ขึ้นชื่อเลยนะเรื่องของการทำศิลปะของอาหารพังเนี่ยขึ้นชื่อจริงๆ เฮ้ย ยัง
แน่สีนั้นเลยนะ น้ำเงินเหลืองแดงนี่น้ำเงินเหลือง
ไม่ฉันจะลงโทษเธอด้วยวิธีนี้กิน
ไม่เอากิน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 ไม่กินกินไม่หมดอ่ะ
ไม่ฉันจะกินนี่ละ ไปขอใหม่มา
ก็กินไม่หมด
เอาไปเลยนะจะจานนี้ก็เละพอกันไม่เอา
กินกินกินแล้ว
ไม่ชอบเห็นศิลปะถูกทำลาย
นี่หนวดนี่หรือว่าอะไรติดเนี่ย
มันแตะต้องตัว
ติด
มันจะเป็นใครได้วะที่มันทำล้มแล้วก็กินแล้วเป็น แล้วเขาตกแต่งก็เนี่ยเละเทะไงใครได้วะ
หลับอยู่ แล้วก็ใส่อันนี้
เฮ้ย เขาบอกยำให้คลุกก่อน
คนละย
คนละยำคนละ
หมดกันที่จะลิ้มรสว่าน้ำมะพร้าวอ่อน มันไม่ถึงก็ตักขึ้นมาสิ นี่ค่อยกินก่อน
943
มันอยู่ระหว่างชั้นที่9กับ10เป็นแบบเอาไว้เวลา
943คืออะไร
943อะไร
เขาเขียน943เนี่ย
9 เศษ3ส่วน4
943คืออะไร
จะทำยังไงกับคนคนนี้ดี กินอะไรคำใหญ่คำโตขนาดนั้นวะ
เธอใช้มือซ้ายไหมเหรอ
แล้วเมื่อกี้บอกไม่เกี่ยวจะชนกัน
เอ้าตกลงจะชนหรือจะมือซ้าย
ไม่ชน
แล้วที่หลังอย่าย้ายนะ
แต่ที่หลังอย่าเถียงถ้าจะไม่ย้ายตอนแรก
ที่หลังอย่าเถียง
เขายังไม่ให้กิน
ถึงแล้ว
วางมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่แต่วันนี้คือแบบ
ต้องพูดเกินก่อน
มันนุ่มมากจริงเลยคือดู
คุณจะทำไมแล้วมันจะทำ
เอามาสิเอามาสิเอาจะกินเอง นะเห็นไหมมีอะไรก็แบบโมโหไหมมันต้องค่อยๆคุยค่อยๆคุยไม่ได้พูดลอยๆ
เอาพูดลอยๆที่ทำไม
คือเป็นการแบบพูดแบบใช้มือไง
เอามือลง รับน้องมากินเลี้ยงบริษัทมาอะไรเงี้ย
ด้วยกันได้ไหม
ก็ได้จ้ะ
ก็คือแบบของขวัญ
ไม่ใช่มันบังคับว่าทำกันไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าร้องขอก็จะไม่วันได้
ไม่มีใครร้องขอ
เต้ขออีกสิเต้ขออีกสิ
ผมทำเองอ่ะ
ทำเพราะเนี่ยทำไม่เป็นหรอก
โอเค
แต่เนี่ยชอบเล่นแหละชอบเล่น
ชอบเล่นกับข้าวให้พัง ในเกี่ยงผมว่านี่คือการเกี่ยงแน่นอน
ให้เครื่องล้าง โยนก็เปิดให้เครื่องล้าง
สุดท้ายก็อ่ะงั้นหาเงินซื้อเครื่องล้างจานคนละครึ่งแล้วก็จบ แต่ถ้าช่วงที่ยังไม่มีก็อาจจะต้องแบบผัดกันคนละวันเลยเพราะต่างคนไม่มีใครยอมรับหน้าที่ดีแน่นอน
ก็วันไหนเยอะๆก็เอาเธอล้างกัน
แล้วก็จะคงต้องมีบทแล้ววันนี้เยอะกว่าวันนี้น้อยกว่า
จดทีหลังจดเป็นจานว่า กี่จานแล้ว ซักผ้าก็ของใครของมัน
ของใครของมา โยนเข้าเครื่องไปเลย ผมเลี้ยง
ก็อย่างนี้ก็เลี้ยง
นิวเพราะนิวเรียนวิศวะไฟฟ้ามาใช่
แต่จริงไม่เกี่ยวผมเรียนมาไม่ได้เขาก็ไม่ได้สอนซ่อมไฟ
ไม่ผมกลัวไฟช็อตแต่ผมจะไม่ค่อยผมเป็นคนกลัวไฟช็อตถ้าทำอะไรเงี้ยต้องมีคนอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราโดนช็อตจะได้ถีบทันเลย นิวแล้วกันครับ
เขามาคุยแหละว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะ แต่ปกติเด็กๆมันก็ต้องทะเลาะกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เหมือนถ้าเกิดเป็นผมพ่อแม่ผมก็ปล่อยเลยก็ให้คุยเองจัดการเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่ตี
ผมก็ไม่อยากตีเหมือนกัน
ไม่ตีหรอกก็คงแบบก็หักเงินอะไรเงี้ย แต่ฝรั่งก็กักบริเวณนะห้ามออกจากบ้านห้ามลงมาจากชั้นสองอะไรเงี้ย
ใช่อยู่ในห้องน้ำขังในอ่างล้าง
อยู่ในขีดวงกลมนั้นเท่านั้นห้ามออกมา
ผมเล่นเอง
แต่ก่อนผมเล่นทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ก็เซียนแล้วครับ ก็ รอคนมาท้าชิง
ผมคงเล่นกับลูกแล้วก็คือลืมส่งลูกไปเรียนก็คือนั่งเล่นเกมกับลูก ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ผมชอบไปเลย
ผมไม่ชอบรถไฟเหาะเกลียดมากๆผมไม่ชอบความหวาดเสียวท้องความแบบตื่นความเร็วความอะไรเงี้ยไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยผีสิงยังดีกว่าที่ตกใจก็ไม่ค่อยชอบหรอกคนที่ตกใจ เป็นคนไม่ ถ้าให้เลือกก็จะเข้าผีสิงมากกว่ารถไฟเหาะรถไฟเคยไปเล่นกันที่จำได้ปะที่อะไรวะที่ลงมาอย่างเงี้ยที่ไปกับไอออฟด้วยอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ
แนวดิ่ง
แนวดิ่งอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
แต่นิวได้ทั้งสอง
ได้ผมชอบ
จะไปทำเขาพังด้วยจะไปดึงผีเข้ามาด้วยเนี่ยอะไรเงี้ย อันนี้แหนป่ะครับ
แหน
แหน อันนี้คือมีคนเล่าว่าตามแบบที่มีคนต่างชาติถ้ามันหนาแน่นมากๆเขาไม่รู้คนนึกว่าสนามหญ้าก็เดินลงไปตก คนไทยก็มี
จริงเหรอ
แล้วก็คือบึงนั่นเอง ทำไมตัวมันถึงชนแล้วมันแข็งๆอย่างนี้ไปหมดวะ
ผมอยากกินร้านเนี้ยโพล่าเทเบิลดูหมอบฉันดิอ่ะ
เฮ้ยเอานมมันชน
ไม่ใช่นม
อันเนี้ยไม่ใช่มึงต้องมาที่บังเอิญไม่ใช่ เธอชอบอะไรที่มันดีๆไหม ฉันไม่เพราะฉันชอบอะไรที่มัน
กลม
อุ้ย